ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็อัดเผื่อนะครับสำหรับคนที่นัดไว้แล้วก็ไม่มาป๊อตหรือเปล่าไม่รู้ นะครับอันนี้อัดโดยครับเหมือนเดิมครับ Gorge Yen Jeab แต่พอดีจะบอกเหลือเกินครับว่าคุณไม่มาวันนี้คุณพลาดอย่างแรง เพราะว่านู่นครับ ขึ้นไปแล้วข้างบนพอดีลงมาเลยอย่าอัดภาพที่มันเกี่ยวข้องกับคุณให้ทราบนิดนึง อันนี้ทางลงเนาะทางลงเขาตะแบก ดูแล้วกันครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะโรลลิ่งไหลลงไป แล้วก็จะอัดวิดีโอไปให้คุณดูด้วย คุณจะได้เกิดความระทึกใจนะครับผมก็อัดให้คุณดู เนาะ ไปแล้วครับ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็ เป็นทางลงที่ชันมากนะครับ สังเกตดูได้จากเสียงเบรกแล้วก็ล้อมันลากนะครับ ลงแบบนี้เลยครับ เส้นทางสวยมากนะครับสำหรับคนที่ จะไปเขาใหญ่นะ แนะนำเลย แนะนำมา test ที่นี่เลยครับ มันฟินมากครับขอบอก อันนี้ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆลงไปเพราะมันเร็วมาก เห็นไหมครับ นู่นครับ ชันอย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็ค่อยๆลงไปนะครับ ค่อยๆลงไป มือเดียวครับมือเดียวแล้วก็เบรกไว้มือหนึ่งครับค่อยๆปล่อยลงไป นะครับ แล้วเราก็ดึงความเร็วลงนะครับ อย่าไปปล่อยไหลลงวืบทีเดียวนะครับเพราะว่ามันอันตรายอย่างนี้ปล่อยลงได้เพราะมีเนินรับ นะครับ เห็นไหมครับทางมัน ฟินนะบอกได้คำเดียวว่าฟินมาก เป็นเส้นทางที่กว้างประมาณ5 เมตร 6 เมตรได้นะครับ รถกระบะ2 คันสวนกันได้เลยนะ มีจุดพักรถให้ นะครับมีจุดพักรถให้ด้วยนู่น ลงอีกแล้วครับลงอีกแล้ว เฮ้ย เสียดายจริงๆครับเสียดายบอกเลย แล้วเดี๋ยวไปเจอสะพานนะครับอันนี้ ไหลลงมาปุ๊บก็ไปเจอสะพาน แต่ความสูงมันสูงอ่ะมันชันอ่ะบอกเลยว่าชันนู่นสะพานอยู่ด้านนู้น นะครับ นะอาทิตย์หน้าหลังสงกรานต์ครับก็นัดมาซ้อมกัน อะไรเงี้ยเนาะ เพราะจะขึ้นเขาใหญ่กันแล้วได้ข่าว ก็ต้องเตรียมตัวครับเตรียมตัว ถ้าไม่เตรียมตัวก็ ผมยังหอบอ่ะ นี่ไปแล้ว ครับอันนี้เป็นสะพานโล่งเลยครับ ทอดยาว นะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตา ก็เหมือนเดิมครับมากับ Gorge Yen Jeab แต่ ลงมามือเดียวเมื่อกี้ห้ามนะครับอย่าทำนะถ้าไม่ใช่เทพอย่าทำนะแนะนำอันตรายมาก แล้วเบรกถ้าไม่มีเบรกเอ้ยไม่ใช่บีทีเบรกอย่าทำเหมือนกัน ล็อกไม่อยู่ล็อกไม่อยู่มันร้อนแล้วมันจะจับไม่อยู่ โดนครับ นะครับยาวมากสะพาน นี่แสงอยู่นี่เมื่อกี้มองไม่เห็นมืดตึ๊บ ก็ไว้กัน ไว้เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะถ้าใครจะมาก็เดี๋ยว พามารับประกัน ฟินฟินฟินมาก นู่นครับโบสถ์อยู่นู่น นะครับ ก็ แค่นี้นะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
23 kilometers in 1 hour 35 minutes 19 seconds. Lap pace 18 minutes.